Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดี ปลอดภัย no refund 100% ครับ Honkai Star Rail เกม Turn Based RPG ใหม่แกะกล่อง ที่กำลังจะเปิดให้บริการในวันที่ 26 เมษายนที่กำลังจะถึงนี้ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเหล่าเกมเมอร์หลายๆท่านครับต่างก็ตั้งตารอคอยกันมาอย่างยาวนานพอสมควร เนื่องจากผู้ผลิตและผู้ให้บริการของเกมนี้ก็เป็นค่ายเกม HoYoverse ค่ายเกมของขวัญใจของใครหลายๆคนครับ เจ้าของผลงานเกมที่เป็นกระแสโด่งดังมากมาย อย่าง Honkai Impact Third และ Genshin Impact โดยก็มีหลากหลายสิ่งครับที่ผู้เล่นต่างคาดหวังในเกมเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็น gameplay แนว Turn Based 3D เต็มรูปแบบที่มีกราฟิกสุดแสนอลังการ หรือจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นหลายๆท่านครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ของค่าย HoYoverse นั้น ต่างก็คาดหวังกันอยู่พอสมควรครับ เนื่องจากค่ายเกม HoYoverse ครับค่อนข้างมีชื่อเสียงอย่างมาก ในเรื่องของการเขียนบทเนื้อเรื่องของเกม รวมไปจนถึงวิธีการนำเสนอที่สามารถทำให้เราได้ตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อได้สัมผัสเกมของพวกเขาครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจึงจะมาขอแนะนำสรุปเนื้อเรื่องย่อๆนะครับของ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังสนใจอยากจะเล่นเกมนี้อยู่นะครับว่าเนื้อเรื่องย่อของเกมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง จักรวาลพอพูดถึงชื่อนี้ครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงไม่สามารถที่จะจินตนาการออกได้ใช่ไหมล่ะครับว่ามันใหญ่โตมากสักแค่ไหน ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่เพื่อนๆเท่านั้นที่ไม่สามารถจินตนาการหรือจะคำนวณได้ ในตอนนี้ครับแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ชั้นหัวกะทิแนวหน้าของโลกเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะคำนวณออกมาเป็นตัวเลข หรือจะจินตนาการได้เลยนะครับว่าจักรวาลนั้นเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหน โดยเพราะเป็นแบบนั้นครับมันจึงมีการตั้งคำถามมากมายครับว่าภายในจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลที่เราไม่สามารถจินตนาการได้นั้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่ภายนอกนั้นหรือเปล่าครับแนวคิดจินตนาการแบบนี้นั่นเองครับที่เป็นคอนเซปต์ยอดฮิตที่เหล่าอนิเมะหรือเกมต่างๆเลือกนำมาใช้ เพราะว่าการจินตนาการถึงสิ่งที่เราไม่รู้นั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกอย่างมาก Honkai Star Rail ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ Honkai Star Rail นั้นมี setting เนื้อหาอยู่ในจักรวาลใดสักแห่งหนึ่งในจักรวาลแห่งนี้ ซึ่งในจักรวาลของ Honkai Star Rail ครับก็มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอำนาจอย่างมาก พวกเขาถูกขนานนามว่าเหล่าอีออน หรือก็คือเหล่าเทพดารา ในตำนานภายในเกมครับมีการกล่าวถึงเหล่าเทพดาราว่า พวกเขาเป็นดั่งตัวแทนของกฎเกณฑ์แห่งจักรวาล เป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับชั้นสูงที่อยู่ในมิติชั้นสูงกว่าสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปหรือมนุษย์อย่างเราๆครับด้วยเหล่าเทพดาราครับก็มีมากกว่า1ตน ซึ่งพวกเขาแต่ละตนนั้นก็จะมีเจตจำนง นิสัย และความต้องการที่แตกต่างกันออกไป มันจึงทำให้พวกเขาครับใช้ชีวิตตามความเชื่อและเส้นทางของตนเอง โดยต้นกำเนิดของเหล่าเทพดารานั้นเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัด หรือก็คือเราไม่รู้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีต้นกำเนิดหรือเกิดขึ้นมาจากสิ่งใด แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ทางตัวเกมได้อธิบายให้เราฟังครับว่าเหล่าเทพดารานั้นจะมีแรงกระตุ้นบางอย่างขับเคลื่อนให้พวกเขาสามารถเดินทางไปยังโลกต่างๆ มากมายได้อย่างอิสระ ซึ่งไอแรงกระตุ้นที่ว่านั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร ตรงนี้ก็คงจะต้องไปหาข้อมูลภายในเกม เพื่อตีความกันต่อไปครับ ซึ่งเนื้อหาหลักภายในเกมนั้นจะกล่าวถึงอากิวิลี่ Eon of Trailblazer หรืออากิวิลี่เทพดาราผู้บุกเบิกครับ โดยอากิวิลี่นั้นก็เป็นเทพดาราที่รักในการออกเดินทาง หรือรักในการบุกเบิกดินแดนใหม่ๆ อาจจะเป็นเพราะแบบนี้ก็ได้ครับ มันจึงทำให้เธอถูกเรียกว่าเทพดาราผู้บุกเบิก ซึ่งเนื้อหาภายในเกมก็ได้บอกกับเราครับว่าเหล่ามนุษย์ผู้คนหรือมนุษย์ที่มีความยึดมั่นแนวทางเดียวกับเหล่าเทพดารา พวกเขาจะได้รับพลังของเทพดารามาครอบครองครับ หรือจะให้เรียกพวกเขาอีกอย่างว่าเหล่าสาวกของเทพดาราก็ได้ โดยอย่างที่บอกครับว่าอีออนหรือเทพดารานั้นมีมากกว่า 1 ตน มันจึงทำให้มีเหล่าสาวกมากกว่า 1 กลุ่มเช่นเดียวกันครับ โดยสาวกของอากิวิลี่ Eon of Trailblazer นั้นจะมีชื่อกลุ่มเรียกว่า Nameless เมื่อพันปีก่อนครับ นับจากเนื้อเรื่องภายในเกมอากิวิลี่ได้สร้างรางรถไฟสีเงินขึ้นระหว่างดวงดาวต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อดวงดาวต่างๆ เข้าด้วยกัน เหล่า Nameless หรือสาวกของอากิวิลี่นั้นได้เดินทางโดยใช้งานรถไฟที่มีชื่อว่า Astral Express ที่สร้างขึ้นโดยอากิวิลี่ครับ พวกเขาเนี่ยใช้ Astral Express เดินทางขึ้นไปบนรถไฟสีเงิน และเดินทางไปมายังดาวต่างๆ แต่แล้วครับอยู่ดีๆมาวันหนึ่งเนี่ยอากิวิลี่ก็ได้หายตัวไป ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับรางรถไฟสีเงินที่อากิวิลี่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ถูกพลังงานบางอย่างปนเปื้อนเข้า ซึ่งนั่นครับมันก็ได้ทำให้ Astral Express ตกลงมาจากรางรถไฟสีเงิน ระยะเวลาได้ผ่านไปครับกลุ่ม Nameless สาวกของอากิวิลี่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้พบเจอเข้ากับมรดกที่เรียกว่า Will of Trailblazer ของอากิวิลี่เข้า ซึ่งเมื่อพวกเขาได้รับมรดกของอากิวิลี่ครับพวกเขาก็ได้ทำการซ่อม Astral Express และเริ่มเดินทางเพื่อตามหาความจริงของเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมไปถึงเพื่อเดินทางออกสำรวจดาวต่างๆ ตามเจตจำนงของ Trailblazer หรือผู้บุกเบิกนั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น setting เรื่องราวคร่าวๆของ Honkai Star Rail นั่นเองครับ โดยเอาจริงๆแล้วเนื้อหามันก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่ผมไม่ได้เล่าในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นที่กำลังสนใจอยากจะเข้ามาเล่นนั้นเนี่ยผมคาดว่าเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ ซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยผมมีโอกาสผมก็จะกลับมาเล่าเนื้อหาต่างๆ ที่น่าสนใจ หรืออาจจะเป็นสรุปเนื้อเรื่อง Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนๆได้ฟังในอนาคตนะครับ โดยถ้าหากใครอยากที่จะออกเดินทางสำรวจบนขบวนรถไฟ Astral Express ร่วมกันกับผม เพื่อที่จะไขความลับต่างๆ ในโลกของ Honkai Star Rail ไปพร้อมๆกัน แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถแวะเวียนเข้ามารับชม live stream หรือแวะเวียนเข้ามาชมคลิปวิดีโอได้นะครับในช่อง Sketcho ช่องนี้เลยนะ หากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเนี่ยก็กดกันเอาไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดๆไป หรือพบกันใหม่ใน live stream ของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ยังไง ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ